อะไรเนี่ย Eat the World ไปลองไปดูดิ <laughs> เกมกินกินดิน เออ เกมกินดินว่ะ เล่นยังไงอะ เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันตัวใหญ่จังวะ เฮ้ย เฮ้ยมันกินดินเป็นอาหารเหรอไอตัวนั้นอะ เฮ้ยมันกินใหญ่เลย ตัวเบอร์เริ่มเลยว่ะ เอาละไอ้นั่นมันไปขโมยดินทำไมอะอ๋อเขาเอาดินไปเคลี้ยงหัวไอ้ตัวนู้นเอาโดนเคลี้ยงกลับว่ะ เฮ้ยเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยกูจะรั่ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันทางนี้ละ เฮ้ยเราดูลาดเราไปก่อนแล้วกัน ต้นเบเฮ้ยเฮ้ยต้นเบทำไรอะ อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมันตัวใหญ่จังวะ มาพี่มาอะไรอะไปไหนไปไหน ไปหาดินกินเหรอ อ๋อเราต้องกินดินให้ตัวเราโตเติบโต อ๋อเข้าใจละเราต้องกินให้เติบโตใช่ไหม เออเออนี่แหละเกมเนี้ยโคตรสร้างสรรค์น่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีมันมีตัวมามาไอ้นี่ว่ะ มันมาเคลี้ยงเราว่ะทำไงวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสายกินโอ้ยโหกระเด็นเลย เฮ้ยอยู่ยากแล้วว่ะ อยู่อยู่ยากเอาแล้วขาเราทำไมเป็นงั้นน่ะ เอาขาขาดเอาขาขาดกินดินกัน เออเกมกินดินว่ะ อะไรอะ Block City อ๋อโหวต map โหวต map เอาเฮ้ยแล้วผมยังไม่ได้โหวตเลยเฮ้ย เอาอะไรวะเนี่ย เอาเอาผมมาอยู่ไหนเนี่ย เอาว่ะกินดินกัน เกมกินดินว่ะ เออเฮ้ยก็เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ย เอออยากตัวใหญ่แบบไอ้ตัวนั้นว่าทำไงวะทำไมถึงจะตัวใหญ่อะใครไม่รู้วิ่งมานั่นน่ะ <laughs> ใครใครวิ่งมาวะ เฮ้ยใครใครวิ่งมาไม่รู้มันจะเอาไอ้นี่มาเคลี้ยงหัวเรา มันเคลี้ยงหัวเราจริงด้วย เอาเอาเอาแท็บแท็บกดแท็บเอากดกดเคลี้ยงไงกดเคลี้ยงไงอะ กดเคลี้ยงไงวะ เออ เออกดแท็บ กดแท็บเอาไอ้แล้วมันเต็มแล้วอะทำไงอะ เอากดอะไรเคลี้ยง เออกินดินเสร็จแล้วก็มาเคลี้ยงกันเงี้ยเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบก่อน เคลี้ยงอะไรวะเฮ้ยตาต้นเบมันตัวใหญ่วะเอ้ยจนมุมจนมุม เออต้นเบมาช่วยหน่อยเร็ว ไอตัวเนี้ยเอาเคลี้ยงผิดเคลี้ยงผิดโทษโทษผิดตัวผิดตัวเฮ้ยมีของด้วยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเก็บเก็บเก็บ เฮ้ยเต็มแล้วอ่ะ เออ ไอ้ต้นเบไอ้ตัวเนี้ยมันไล่ ไอ้ตัวนี้มันตกมันแล้วเนี่ย มันเคลี้ยงยับเลยแล้วเราก็เคลี้ยงไม่ค่อยจะแม่นด้วยเอากดโดนอะไรวะเนี่ย เออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้นไม้พุ่งมา เออเออช่วยเคลี้ยงดิ เออเอาทำไมเคลี้ยงไปโดนแต่ต้นเบวะ เออ เคลี้ยงกันไม่เคยจะโดน เออ เฮ้ยแผ่นดินจะพังหมดแล้ว เออ โอ้ยต้นไม้ต้นไม้พังต้นไม้พังเลยเฮ้ย เออ ไอตัวนี้มัน นี่แน่นาโนอุ้ยโอ้ยโดน headshot ว่ะเมื่อกี้ว่ะเฮ้ยเอามันขิดไปแล้ววะเฮ้ยมันจะม่องแล้วเอาเอาผมม่องแล้วนี่ว่ะโอ้โหเฮ้ยไอแอบกินใหม่ เฮ้ยโอ้โหอันใหญ่ว่ะ เออมาแอบกินตรงนี้ดีกว่า เออเฮ้ยโอ้โหทำไมตัวนั้นมันตัวใหญ่จังวะนั่นอ่ะตัวมันเริ่มเลยอ่ะ มันกินไม่สนใจใครเลยว่ะเฮ้ย นี่ ตัวใหญ่มากเลยไอ้ตัวนั้นอ่ะ เราเรากินกินของเราดีกว่าต่างคนต่างกินต่างคนต่างอยู่เหอะ เราอย่ามาละลานกันเลย เฮ้ยโหทำไมต้นเบมตัวใหญ่วะเฮ้ยทำไงอะ ต้นเบมมันกินใหญ่แล้ว โอ้ยโอ้ยจมดินว่ะ <laughs> จมดินว่ะเฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโหคาโก้มันเป็นคาโก้ยักษ์ไปแล้ว คาโก้ยักษ์ว่ะ เฮ้ยมันมีคนมาประทุษร้ายเราว่ะข้างหลังเนี่ย เฮ้ยแล้วกดไงต่ออ่ะมันเต็มแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงขายขายกินเสร็จแล้วก็ขาย อ๋อแล้วอันนี้อะไรอ่ะ อัปเกรดเหรอ อ๋อนี่นี่นี่อ๋อนี่ครับอัปเกรดได้เออ เอออัปเกรดว่ะ เอาแล้วอัปเกรดมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมาเลยเว้ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย ติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้ เฮ้ยอันนี้อะ ready คืออะไรต้องมี spin อะไรด้วย เคมเคมก่อน เคมก่อนเอากินกินกินกันใหญ่เลยเว้ย อัปเกรดแล้วทำไงได้ต่อวะเนี่ย อะไรเนี่ยมี mega map คืออะไรอ่ะ เฮ้ย mega map ว่ะ เฮ้ยโอ้โหสู่โลกกว้างว่ะความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้โหนี่แม่งกินเป็นเมืองเลยว่ะ สุดยอด เอาว่าเดี๋ยวเราไปกินเรือดีกว่า เรือลำเบลเลอร์เลย เออกินได้ไหม เอาไปกินดินข้างใต้เรือว่ะ เออเอาเรือมากินเออ เฮ้ยเรือเอ้ยเว้ย มัน เออ เออแล้วทำไมตัวเราไม่ใหญ่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาวะ โอ้ย เฮ้ยโหมีบ้านด้วยว่ะ อะไรนะพี่อย่าเล่นแบบนั้นเป็นอีเวนต์เอาทำไมอ่ะ เนี่ยบ้านมันเฟี้ยวดีออก เนี่ยผมจะกินรถถังแล้วเนี่ย เออเอารถกินรถถัง เออ เฮ้ยใครมาวะ ใครมาเฮ้ยอย่าอย่า อย่าทำกันอย่าทำกันเอาแบ่งกันกินได้เราค่อยๆคุยกันดีๆ เออเราค่อยๆคุยกันดีๆ ไม่ไม่ค่อยปลอดภัยว่ะ ปีนขึ้นไปกินข้างบนดีว่ะ เออไต่ขึ้นไปกินข้างบนได้ด้วยว่ะ โอ้ยโอ้ยติดไต่ยังไงวะเนี่ยให้มันขึ้นไป อ๋อต้องขึ้นทางนี้ เออเอาว่ะ ขึ้นไปกินรถเคนว่ะ เออเฟี้ยวว่ะ โหเอาเรื่องเลยเนี่ย แมปมันกว้างขวางว่ะ ไม่ต้องแย่งกันกินละ เออเรากินเคนนี่แหละ เออ กินเคนเป็นอาหาร เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอา เอา ขึ้นไปกินไปกินมากินแล้วก็ร่วง โอ้ยโอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเต็มวะเนี่ย โหกินเป็นชาติวะเนี่ยกว่าจะเต็ม เออเคนอันใหญ่ กินให้หมด ใครวิ่งมาวะนะ เฮ้ยตาต้นเบตาต้นเบมาช่วยกันกินเคนเถอะ ผมมาช่วยแล้วเออเออดีมากมาช่วยกัน เออเดี๋ยวเรากินเคนอันนี้ก่อนแล้วกันมีโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้นด้วยเดี๋ยวเราไปกินโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเรารอให้ตัวเราใหญ่ก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยไป ไอ้นี่เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนิวเคลียร์จะลงว่ะเฮ้ยต้นเบตัวแล้วนิวเคลียร์จะลงเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปอยู่ที่สูงก่อนเฮ้ยตัวเหมือนตัวผมใหญ่ขึ้นแล้วว่ะ หนีก่อน หนีก่อนตอนเนี้ย นิวเคลียร์ลงเอ้าตาต้นเบโดนนิวเคลียร์ไปแล้วเฮ้ย โอ้โหแตกไหม ไม่แตก